ความคุ้มครองเนี่ยนะครับที่ผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยนะครับจะได้รับเนี่ยนะครับ ส่วนแรกก็คือค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยนะครับโดยไม่ต้องรอพิสูจน์นะครับว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดนะครับกรณีบาดเจ็บเนี่ยนะครับจ่ายตามค่ารักษาพยาบาลจริงเนี่ยนะครับสูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทเนี่ยนะครับซึ่ง บริษัทประกันภัยจะจ่ายภายใน 7 วันนับจากวันที่บริษัทได้รับยื่นเรื่องเนี่ยนะครับ สองในกรณีเสียชีวิตเนี่ยนะครับสูญเสียอวัยวะนะครับทุพพลภาพถาวรเนี่ยนะครับจะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ย 35,000 นะครับ กรณีเสียชีวิตนะครับหลังจากการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับจะได้รับค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะครับตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 30,000 บาทเนี่ยนะครับและค่าปลงศพอีกเนี่ยนะครับจำนวน 35,000 บาทเนี่ยรวมแล้วเนี่ยนะครับไม่เกิน 65,000 บาทเนี่ยนะครับ ข้อ2เนี่ยครับก็คือส่วนที่2เนี่ยนะครับก็คือค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับก็คือเงินชดเชยนะครับฝ่ายถูกเนี่ยนะครับจะได้รับนะครับหลังพิสูจน์เนี่ยนะครับว่าถูกผิดแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือ 1 ค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามรักษาจริงเนี่ยสูงสุดไม่เกิน 80,000 บาทนะครับ กรณีสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพเนี่ยอย่างถาวรนะครับหรือทุพพลภาพโดยถาวรสิ้นเชิงเนี่ยนะครับ ชดเชยให้นะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทเนี่ยนะครับ กรณีสูญเสียอวัยวะเนี่ยนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขที่กรมธรรม์คุ้มครองกำหนดไว้นะครับ กรณีเสียชีวิตเนี่ยนะครับชดเชยให้ 500,000 บาทเนี่ยนะครับ ค่าชดเชยนะครับกรณีเป็นผู้ป่วยในเนี่ยนะครับ200 บาทต่อวันเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่เกินเนี่ยนะครับ20 วันนะครับ